อยากกินกุ้ง
สุดยอดเลย
อยากกินกุ้ง
หึ ลูกตาตัวนั้น เห็นยังอยู่วะตาเห็นยังอยู่ โอ้ อืม อืม ตั้งยังอยู่วะ ตั้งตกปลาเหรอได้บนเนี่ย
มาตกกุ้งเนี่ยเขามานั่งตกแต่เช้าจนบ่ายเบิ่งเนี่ยเป็นหยังมาตั้งไหนพอตัว
ถ้ามาตกอยากตกซาปลานี่นี่แต่ว่าเรากุ้งกรอบรสชาติกุ้งคือกัน
ฮะ มันเป็นกุ้งยังไงวะ
เดี๋ยวจะพาไปกินแซ่บๆมา
ไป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 เดี๋ยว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  ไม่ไม่ ปตกแล้วก็ได้หรอเดี๋ยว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 
Okay.
สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเฮบายโจครับผมทักทายเจอเจอกันอีกแล้วมื้อนี้รับคลิปนี้ครับไอ้โจจะพาทุกคนมาแซ่บตะวันรสกุ้งกรอบครับผมนี่เป็นบรรจุภัณฑ์แบบใหม่เลยครับผมนี่เลยตะวันรสกุ้งกรอบสุดเข้มข้นครับผมอร่อยกรอบทุกแผ่นกรอบทุกชิ้น ที่กรอบซ้ำเลยเดี๋ยวมาชิมกันเนาะรับคลิปนี้ครับผมครับผมมีของมารับชมกันถ้ามีขนมแซ่บๆหรือว่าผู้ใดมีตะวันรสกุ้งกรอบก็เอามากินกันครับผมหรือว่าจะเป็นรสอื่นก็มีครับเนาะโอเคมามาครับมาจะแซ่บกันครับเมื่อยอยู่ดีโอ้ไปซ่อมเบิ่งเป็นตกกุ้งวันนี้ไอ้ตา มาเด้อมาเด้อมาแซ่บกัน
ชมไปก่อน
เอ่อซ่อมเบ็ดที่มันหัน
นี่นาง
เป็นโยนเบ็ดลงน้ำครับเบ็ดเสียเบ็ดพัง โอเคครับนี่ก่อนกินห้องก็จะมาลองคอจักหน่อย กับแบบสี่เครื่องดื่มแบบซาบซ่าถึงใจ ซาบซ่าอีหลี มามาครับมาจะแซมกันทีหนึ่งมาเราจะมาลองชิมกันดูครับ จากที่โจ กินเบิงตัวย่างเหรียญกินไปนะคือแต่ว่าเรากุ้งกรอบเขากรอบไปเลยครับผมแล้วก็หอม รสชาติกุ้งแล้วก็มีกลิ่นกุ้งแท้ๆรสชาติกุ้งแซ่บๆนัวๆเลยครับมาชิมกันเบิงกรอบซ้ำไหนมาเบิงกัน อืม อืมกรอบ หอม กินเนื้อแผ่นเมื่อไหร่เลยแบบเนี้ยต้องกัดเจอสาม อืม ฮะ คน นี่ ดูลักษณะแผ่นกุ้งเขาครับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เรื่อยๆแดงๆเนี่ยรอบๆเนี่ยก็คือเป็นกุ้งบดครับผมนะหอมแล้วก็รสชาติกุ้งแท้ๆพร้อม ยอดเลย อืม เด็ดมากครับ นี่ ยัดใส่เป็นกำรส อื อืม อร่อยจัง บางเรื่องตั้งใจ อืม กรอบมาก อย่างที่บอกครับนี่เลยตะวันรสกุ้งกรอบ กรอบทุกแผ่นอร่อยทุกชิ้นสูตรเข้มข้นนัวๆเลยอ่ะ เข้มข้นมาก นะจะเป็นขนมขบเคี้ยวเล่นๆหรือว่าเป็นกับแกล้มอย่างดีเลยผมคิดว่านะ อืมอร่อยเลยลองลอง ผมเลยยัง
แซ่บปะเนี่ยบ่เนี่ย
อ่าลองซื้อบางตัวนี่นี่นี่แต่ว่าเรากุ้งกรอบเห็นมันผ่านไปนั่งจกจกขึ้นยังมันมือบริกินนี่เลยแซ่บคือกันทีนี้รสชาติกุ้งลองชิมเบิ้งมาเสียเฮา
อืม อืมกุ้งแท้ๆ
กุ้งแท้ๆบรสชาติแบบไหนกุ้งแท้ๆ
อืมสุดยอด
หอมแบบ อืม
หอม อืมแซ่บ อืมจะกินคู่กัน
กล้วยมา
อืม
อืมนี่เขาไม่แล้ว นะกินคู่กันส้นแก้วส้นแก้ว อือหือ สุดยอด
อืม
เป็นอะไรกุ้งที่ตกได้กับตกไม่ได้ต่างกันบ่ ไม่ทัน
แถบว่าต่างกันเลยกับกุ้งแท้ๆนะ
<laughs> เป็นว่าถ้าตรงนี้มันจะกรอบหอม
หอมแซ่บกว่ากันหลาย
อืม ถ้าเป็นไอ้กุ้งในแจ้มันจะออกเด้งๆ
อืม
นี่แหละครับคือตะวันรสกุ้งกรอบเข้มข้นทุกแผ่นรสชาติกุ้งเน้นๆกรอบหอม
อืม แซ่บแท้
นี่เอาข้าวโอ๊ตบ้างนะ
อืม
อืม
ครับครับ
เราเราเรา
อืม
เรามองไปไหน
อืมก่อนเนี่ยไม่ได้บอก
บอกไปกินกันอย่างนี้ไม่หลายเลย ของดีแบ่งกันกินไม่ได้แค่แบ่งกันดีอะไรครับเราไปไม่ได้ ถ้า เต็มปากเต็มคำเลย อยากได้มาจากหายไปไม่ได้ดอกที่อย่างเดียวคือไปซื้อกินเอง
อืม เจ้าบาทป่ะเนี่ย
ห่อละห้าบาทถึง
อุ้ยบ่แพงนี่หรอเนาะอืม
ห้าบาทห้าบาทห้าบาทซื้อใส่หูบ่ บ่หวนบ่ ตามร้านค้าทั่วไปมีมัดร้านยายมียายมา
อืม
พยาดอนก็มีขายในหมู่บ้านเท่าเนี่ย
อืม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 
หาซื้อเอาห้าบาท
อืม
แต่ว่าในสถานีขอกินน้ำกัน <laughs> บ่เศร้ากินเลยวะ
อืม
หามาไป
อืม
บ่ได้บ่ได้กินอยู่นี่ได้อยู่โอเค นี่แหละครับผมตะวันรสกุ้งกรอบอร่อยรสชาติกุ้งเน้นๆกรอบทุกแผ่นเข้มข้นสะใจไปตับไปโจถ้าผู้ใดสนใจอยากไปหาลองชิมแซ่บๆก็ไปหาซื้อตามร้านค้าทั่วไปครับผมมีมัดร้านสะดวกซื้อเนาะสุดยอดอร่อยเข้มข้นครับผมนี่ สุดยอดเลยไปไปไปกินกันต่อเฮา เอา